ออกจากตลาดกุ้งนางองซานก็ได้เปิดประตูรถ แล้วก็ยืนขึ้นทักทายบรรดาแรงงานที่มาต้อนรับด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มค่ะ แล้วก็มีการเดินทางต่อไปยังตลาดมหาชัยวิลล่าเพื่อดูห้องสมุดเมียนมาท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดด้วยนะคะ จากนั้นนะคะนางองซานก็ได้เดินทางต่อไปยังเครือข่ายเพื่อสิทธิแรงงานข้ามชาติชาวเมียนมาจังหวัดสมุทรสาคร และได้พูดคุยกับผู้แทนของกลุ่มแรงงานข้ามชาติในประเทศไทย เพื่อรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างที่แรงงานกลุ่มนี้นะคะที่รับจ้างทำงานอยู่ มีการนำปัญหานี้จะได้ไปพูดคุยกับรัฐบาลไทยต่อไปค่ะ โอกาสนี้นางองซานซูจีก็ได้กล่าวปราศัยกับแรงงานที่มารอให้การต้อนรับด้วยภาษาพม่านะคะ เนื้อความตอนหนึ่งก็ระบุว่าการเดินทางมาประเทศไทยเพื่อรับทราบทุกข์สุขของพี่น้องชาวเมียนมาแล้วก็จะนำปัญหานี้ไปหารือกับรัฐบาลไทยเพื่อแก้ไข
เอ้ยเอาไหม
ปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น โดยบรรดาแรงงานชาวเมียนมาต่างก็ตะโกนด้วยความดีใจและก็ปลาบปลื้มเมื่อได้ฟังคำปราศัยของนางองซานซูจีค่ะ อีกหนึ่งกำหนดการนะคะ นั่นก็คือการที่นางองซานซูจีนั้นนะคะ ได้เข้าพบกับนายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ผู้นำฝ่ายค้าน ซึ่งนายพิสิทธิ์เองก็ได้กล่าวภายหลังการเข้าพบกับนางองซานซูจีนะคะว่าได้มีการหารือถึงการเปลี่ยนแปลงในเมียนมาภายหลังการเลือกตั้ง แนวทางการปฏิรูปเศรษฐกิจ ขณะนี้ภาคธุรกิจต่างก็สนใจที่จะไปลงทุนในเมียนมามากขึ้นนะคะ ซึ่งเมียนมาเองก็ต้องมีการปฏิรูปกฎหมายเพื่อที่จะลดข้อจำกัดต่างๆด้วยค่ะ และมาถึงเรื่องของการประชุม Economic Forum on East Asia นะคะที่วันนี้มีการประชุมกลุ่มย่อยก่อนที่จะมีการเปิดอย่างเป็นทางการนะคะโดยนายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปปาฐกถาในวันพรุ่งนี้ด้วยค่ะ ประชุมเวทีเศรษฐกิจโลกว่าด้วยเอเชียตะวันออกหรือว่า World Economic Forum on East Asia นะคะก็เป็นการต่อยอดจากการประชุมประจำปีที่เมืองดาวอสประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะซึ่งเริ่มต้นขึ้นนะคะภายใต้หัวข้อการกำหนดอนาคตภูมิภาคโดยการเชื่อมโยงหรือว่า Shaping the Region's Future Through Connectivity ค่ะวันนี้มีกิจกรรมย่อยก่อนการประชุมท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดโดยนายอารักษ์ชนธานนท์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเปิดเผยว่าจะมีการหารือ
คุณสนธิลิ้มทองกุลแกนนำพันธมิตรเพื่อประชาประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้น ขึ้นเวทีกล่าวปราศัยที่ลานพระบรมรูปทรงม้านะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้หากย้อนกลับไป หก ปีกว่ากุมภาพันธ์สี่แก้ว ถือเป็นจุดเริ่มต้นขับไล่รัฐบาลนะครับ จากวันนั้นไม่คิดว่าคนที่ทำการรัฐประหารคุณทักษิณจะมาออกกฎหมายปรองดอง เพื่อให้คนที่ตัวเองทำการรัฐประหารนั้นพ้นผิด มีสองสนธิคนหนึ่งลูกเจ๊กอีกคนหนึ่งลูกแขก ที่สำคัญต่างกันตรงที่สนธิหนึ่งขายชาติเพื่อสมบัติ